ครั้งหนึ่ง พระอานนท์กราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ลาภสักการะเกิดขึ้นแก่จิตตคฤหบดี ผู้มาสู่สำนักของพระองค์เท่านั้นหรือ หรือแม้ไปในที่อื่นก็เกิดขึ้นเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า อานนท์ เมื่อจิตตคฤหบดีนั้น มาสู่สำนักของเราก็ดี ไปในที่อื่นก็ดี ลาภสักการะย่อมเกิดขึ้นทั้งนั้น เพราะอุบาสกนี้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย สมบูรณ์ด้วยศีล อุบาสกเช่นนี้ไปที่ใดๆ ลาภสักการะย่อมเกิดแก่เขาในที่นั้นๆ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสพระคาถานี้ว่า สัทโธ สีเลนะสัมปันโน ยโสโภคสมัปปิโต ยังยังปเทสังพัชติ ตถตเถวปูชิโต แปลโดยสรุปความว่า ผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย สมบูรณ์ด้วยศีล เพียบพร้อมด้วยยศและโภคะ จะไปในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้อันเขาบูชาแล้ว ด้วยลาภและสักการะในที่นั้นๆ ประโยคที่ว่า เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส หมายถึง มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยแล้วสั่งสมบุญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่นให้ทาน ตักบาตร ถวายภัตตาหาร ทอดกฐินทอดผ้าป่าและอื่นๆ บุญที่เกิดจากความศรัทธา และให้ทานดังกล่าว จะส่งผลให้ได้ลาภสักการะมาก แม้เป็นคฤหัสถ์คือแม้ไม่ได้เป็นนักบวชก็ตาม 2. ประโยคที่ว่า สมบูรณ์ด้วยศีล เป็นเหตุให้ได้ลาภสักการะนั้น มีคำในภาษาบาลีว่า สีเลนะโภคสัมปทา แปลว่า ศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ ถ้าเป็นพระภิกษุที่มีศีลและตั้งใจปฏิบัติธรรม โยมเห็นแล้วก็จะอยากทำบุญ เพราะท่านเป็นเนื้อนาบุญ ทำแล้วก็จะได้บุญมาก ส่วนฆราวาสที่มีศีลก็จะน่าเชื่อถือหรือมีเครดิตดี คนก็ไว้วางใจที่จะทำธุรกิจด้วย เป็นเหตุให้มีทรัพย์ แต่ถ้าไม่มีศีลเช่นเป็นคนหลอกลวง ขายของก็ย้อมแมวขายไม่ตรงไปตรงมา เมื่อลูกค้าจับได้ก็จะเสียเครดิต ต่อไปก็จะขายของไม่ได้ สุภาษิตที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ก็นำมาจากอานิสงส์การรักษาศีลนั่นเอง หรือเมื่อมีบุญแล้วในบางกรณี ก็สามารถได้ลาภสักการะมาด้วยบุญ โดยที่ไม่ต้องทำงานใดๆก็มี เพราะฉะนั้นให้เราหมั่นประกอบเหตุแห่งความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ก็จะทำให้ชีวิตของเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป